บทที่ 167 กลางผิดที่ หญิงสาวสัมผัสได้ถึงความดูหมิ่นเหยียดหยามในแววตาและน้ำเสียงของเขา ทว่านางทำเพียงยิ้มและตอบกลับ รองแม่ทัพจางก็ช่างอารมณ์ร้อนเหลือเกิน แน่นอนว่าคนเหล่านี้ล้วนเป็นเชลยศึก แต่ถ้าท่านตีพวกเขาจนตาย จะไม่ทำให้แม่ทัพใหญ่เสื่อมเสียชื่อเสียง ที่เข่นฆ่าเชลยอย่างนั้นหรือ เมื่อถูกอีกฝ่ายพูดแทงใจดำรองแม่ทัพจางก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที เขาถ่มน้ำลายตรงหน้าซีหยุนจืออย่างหยาบคายและพูดว่า ปากเก่งจริงๆ จากนั้นก็มองนางตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนที่สายตาจะหยุดอยู่ที่หน้าท้องของหญิงสาว จู่ๆเขาก็ยื่นมือมาบีบที่คางของซีหยุนจือ แล้วพูดต่อว่า รอให้เจ้าคลอดลูกเสียก่อน ข้าจะช่วยสอนเจ้าเอง ว่าผู้หญิงที่ดีควรปฏิบัติตัวอย่างไร ซีหยุนจือตกใจอย่างมาก รีบปัดมือของจางหยงออก แล้วถอยหลังไปสองก้าว นางขมวดคิ้ว พร้อมกับพูดด้วยความโมโห บังอาจ หลู่อี้เข้ามาประคองนายหญิงที่กำลังตกใจ ส่วนหลู่เย่ก็ตรงไปชี้หน้าด่าจางหยง ทำไมท่านกล้าลงไม้ลงมือกับฮูหยินของท่านแม่ทัพใหญ่อย่างนี้ ไม่เกรงว่าพวกเราจะไปรายงานท่านแม่ทัพใหญ่ให้มาจัดการท่านหรือ นอกจากจางหยงจะไม่ฟังคำพูดของหลู่เย่แล้ว เขาก็ยังดึงตัวนางเข้าไปกอด แม้ว่าหลู่เย่จะพยายามดิ้นรนขัดขืน แต่เขาก็ยังคงกล้าลวนลามอย่างไม่อายฟ้าดิน หนำซ้ำยังใช้ส่วนล่างของตัวเอง ถูไถไปที่ก้นของหลู่เย่ หญิงสาวร้องเสียงหลงด้วยความตกใจสุดขีด หลู่อี้รีบเข้าไปเตะจางหยงเพื่อให้เขาปล่อยหลู่เย่ จางหยงเลียริมฝีปากทำท่าราวเหมือนกับหิวกระหายในตัวของพวกนาง พลางกวาดสายตามองหลู่อี้ด้วยแววตาแทะโลมก่อนจะพูดอย่างไม่อายปาก ใครๆก็รู้ว่าผู้หญิงในค่ายเป็นของใช้ส่วนรวม เป็นฮูหยินของท่านแม่ทัพใหญ่แล้วอย่างไร ข้าจะบอกให้พวกเจ้ารู้เอาไว้ แม้แต่ฮองเฮาองค์ปัจจุบัน ก็ยังเคยผ่านมือข้ามาแล้ว จางหยงพูดพลางโน้มตัวเข้าไปใกล้หลู่อี้ จนหญิงสาวต้องรีบถอยออกมา จากนั้นเขายังพูดต่ออีกว่า ข้าเป็นพี่น้องที่ช่วยท่านแม่ทัพใหญ่รบทัพจับศึก หากเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพวกเรา และเขาจะเอาชนะข้าศึกได้หรือ ขอเพียงได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงตอนนั้นอยากได้อะไร ผู้หญิงแบบไหน ก็คงเรียงหน้ามาให้เลือก แล้วผู้หญิงอย่างเจ้า นับเป็นตัวอะไร พูดจบเขาก็ยื่นมือไปคว้าตัวหลู่อี้หวังจะลวนลามแต่กลับถูกเจ้าอี้กระชากคอเสื้อแล้วเตะเขากระเด็นไปไกล จางหยงรีบลุกขึ้นจากพื้นเมื่อเห็นว่าคนที่เข้ามาขัดขวางก็คือเจ้าอี้ก็รีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต เจ้าอี้ทำท่าวิ่งตามพร้อมกับตะโกนไล่หลัง ตาแก่ตันหากลับครั้งหน้าอย่าให้ข้าเห็นหน้าอีก เห็นเมื่อไรข้าจะต่อยเมื่อนั้นคอยดู จากนั้นเจ้าอี้ก็หันมาประคองหลู่อี้ที่กำลังร้องไห้สะอึกสะอื้น พอซีหยุนจือเดินประคองท้องของตนเข้ามาหาเจ้าอี้จึงพูดขึ้นว่า ฮูหินไม่ต้องกังวลนะขอรับข้าจะรายงานเรื่องนี้กับคุณชายเอง แต่ซีหยุนจือกลับห้ามเขาเอาไว้และบอกว่า ช่างเถิดคุณชายเพิ่งชนะศึกกลับมาเขากำลังอารมณ์ดีอย่าให้เรื่องนี้ทำให้ต้องหงุดหงิดอีกเลย เจ้าอี้ขมวดคิ้วอย่างไม่สบอารมณ์ และจะปล่อยเรื่องนี้ให้ผ่านไปเฉยๆได้อย่างไรขอรับ จางหยงคนนี้เพิ่งจะขอเข้าร่วมกองทัพตระกูลผู้ได้ไม่นาน ก่อนหน้าเขารบทัพจับศึกพร้อมกับเสี่ยวรวดที่ซีเป่ยมาก่อน ท่านรองแม่ทัพลู่เห็นว่าวรยุทธ์เขาไม่ธรรมดาจึงรับมาเข้าร่วมกองทัพ แต่คิดไม่ถึงว่าเขาจะกล้าทำเรื่องแบบนี้ ซีหยุนจือไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายก็ยังส่ายหน้าแล้วตอบว่า เรื่องนี้ไม่ต้องบอกคุณชายหรอกข้ามีวิธีจัดการกับคนผู้นี้ด้วยตัวข้าเอง ปัญหานี้ หากทำเป็นเรื่องใหญ่โตก็จะรุกรามไม่เป็นผลดีกับใครทั้งนั้น ทว่าเจ้าอี้ยังลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันไปมองหลู่อี้และหลู่เย่ ที่ยังร้องไห้สะอึกสะอื้น เขารู้ดีว่าหากเรื่องนี้ถูกแพร่งพรายออกไป สตรีทั้งสองก็คงมีมลทิน ทำให้ยากที่จะมีใครมาแต่งงานด้วยเมื่อคิดได้ดังนั้นเจ้าอี้จึงไม่ได้พูดอะไรอีกซีหยุนจือมองไปตามทางที่จางหยงวิ่งหนีไปนางเม้มปากแน่นดวงตาฉายแววขุ่นคิด หลังจากจางหยงฝึกทหารของตนเสร็จ เขาก็กลับเข้าที่พัก จากนั้นก็พบว่ามีคนนำน้ำมาสาดภายในกระโจมของเขาจนเปียกไปทั้งหมด ทั้งเตียงผ้าห่มชุ่มไปด้วยน้ำ แม้แต่ตู้ไม้ก็ถูกคว่ำลงบนพื้น เขาถ่มน้ำลายด้วยความโมโหก่อนจะวิ่งออกไปนอกกระโจมแล้วตะโกนว่า เจ้าสารเลวตัวไหนมันกล้าทำแบบนี้รีบแสดงตัวออกมาเดี๋ยวนี้ ด้านนอกกระโจมเต็มไปด้วยทหารที่ทยอยกันกลับมาพักผ่อนผู้คนที่ผ่านไปมาต่างมองจางหยงเป็นตาเดียวแต่ไม่มีใครออกมาสารภาพจางหยงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟรีบจำเอาตรงไปยังกระโจมบัญชาการเพื่อขอพบกับหัวหน้าทหารพอได้อ้าปากเขาก็ด่าออกมาทันที ใครเป็นคนเอาน้ำไปสาดในกระโจมข้าถ้าอยากมีชีวิตอยู่ก็แสดงตัวออกมาเดี๋ยวนี้ถ้าข้าสืบรู้ทีหลัง ข้าจะจับมันมาถลกหนังแล้วทรมานให้สาสม นายทหารมองจางหยงด้วยสีหน้าเรียบเฉยและพูดว่า เจ้าเป็นใครที่นี่ไม่ได้มีคนที่เจ้าตามหาหากจะมาเพื่อหาเรื่องก็ออกไปซะ จางหยงส่งเสียงสบถจากนั้นก็พูดว่า ข้าเป็นรองแม่ทัพที่ดูแลทหารกองหน้านามว่าจางหยงเจ้าไม่เคยได้ยินชื่อหรือไง ในกระโจมของข้ามีแต่น้ำเต็มไปหมด บนพื้นจะเลี้ยงปลาได้อยู่แล้วแล้วคืนนี้ข้าจะนอนอย่างไร จะให้ข้าพายเรือเข้าไปหรือ หัวหน้าทหารมองเขาด้วยสีหน้าไม่รู้ร้อนรู้หนาว ภายในกระโจมเจ้ามีน้ำแล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้า พวกเราดูแลแค่เรื่องจัดสรรปันส่วนที่พักให้ แต่ถ้ามีไฟไหม้หรือมีน้ำท่วมก็ไม่เกี่ยวอะไรด้วย ถ้าอยากจะโวยวายเจ้าก็มาผิดที่แล้วเจ้าคิดว่าตัวเองมีอำนาจมาจากไหนกันหรือคิดว่าแค่เอาเทียนสองแท่งยัดปากแล้วจะกลายเป็นช้างได้อย่างนั้นหรือ จางหยงขมวดคิ้วแน่นอย่างโกรธจัดลมหายใจหอบทีเขาพยายามข่มโทสะก่อนจะพูดว่า ได้ข้าคงมาผิดที่แต่ที่พักของข้าน้ำท่วมเต็มไปหมดแล้วข้าจะนอนได้ยังไง หากระโจมใหม่ให้ข้าเดี๋ยวนี้ หัวหน้าทหารกำลังวุ่นวายกับการอ่านเอกสารเมื่อได้ยินจางหยงพูดราวกับออกคำสั่งเขาก็จับไหล่จางหยงแล้วดันออกไปนอกกระโจมพร้อมกับพูดว่า เมื่อครู่ข้าก็เพิ่งบอกแล้วว่าอย่ามาทำใหญ่แถวนี้ ฟังภาษาคนไม่ออกหรือไง คิดว่าตัวเองเป็นบิดาของแม่ทัพใหญ่หรือไง พอเจ้าบอกว่าอยากได้ข้าก็ต้องรีบจัดหามาให้ ทหารในค่ายนี้มีตั้ง200,000 นาย หากทุกคนมีน้ำท่วมกระโจมเหมือนเจ้า ข้าก็ต้องไปหาเมืองใหม่ให้พวกเจ้างั้นเด้อ น้ำท่วมก็ไปหาหน่วยกู้ภัยนู่นอย่ามาสร้างความวุ่นวายที่นี่อีก พูดจบเขาก็เดินกลับไปที่โต๊ะทำงานตามเดิมปล่อยให้จางหยงยืนนิ่งอึ้งอยู่อย่างนั้น จางหยงอยากจะบุกเข้าไปอาละวาดอีกครั้งแต่ก็กลัวเรื่องจะบานปลายใหญ่โต จึงจำเป็นต้องไปที่ฝ่ายกู้ภัยแต่คาดไม่ถึงเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจะรู้เรื่องนี้อยู่ก่อนแล้ว อ้อใช่แล้ววันนี้มีคนรายงานว่าแถวนั้นมีรังหนูอยู่พวกเราจึงส่งคนเอาน้ำไปปล่อยให้ท่วมรัง ทำไมเล่าที่กระโจมของท่านก็มีน้ำเหมือนกันหรือ จางหยงได้ยินดังนั้นก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟกล่าวอย่างไม่เกรงใจ ยังมีหน้ามาถามอีกว่าในกระโจมของข้ามีน้ำด้วยหรือก็พวกเจ้าปล่อยน้ำใส่ที่พักข้า ทั้งโต๊ะตู้เตียงจมน้ำไปหมดแล้วคืนนี้ข้าจะนอนยังไง เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเห็นเขาพูดขึ้นเสียงใส่ก็ไม่ได้เกรงใจจางหยงอีกต่อไป ตอบกลับไปว่า เจ้าสละที่นอนของเจ้าที่เดียวแล้วจะเป็นจะตายหรือ พวกเราไม่ทำลายรังหนูฝ่ายเสบียงและอาหาร ก็จะได้รับความเสียหาย เจ้าเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อรักษาเสบียงอาหารให้อยู่ครบสมบูรณ์ เรื่องนี้เจ้าควรจะภูมิใจเสียด้วยซ้ำจางหยงโกรธจนหน้าแดงก่ำตะโกนตอบกลับไป พวกเจ้าทำให้น้ำท่วมที่นอนข้าและยังกล้ามาบอกให้ข้าภูมิใจอีกหรือ ข้าจะบอกอะไรให้เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ไม่ต้องมาแก้ไขปัญหาอะไรข้าทั้งนั้น ข้าจะไปทำลายกระโจมของพวกเจ้าให้ราบคาบเดี๋ยวนี้แหละ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมองดูจางหยงที่มีสีหน้าโกรธจัดราวกับจะกินเลือดกินเนื้อพวกเขา จางหยงเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ได้ตอบโต้ก็คิดว่าตัวเองชนะจึงได้ใจและตั้งใจหาเรื่องต่อ ทันใดนั้นเองชายร่างสูงใหญ่สองคนก็เดินตรงเข้ามาจับแขนทั้งสองข้างแล้วลากตัวเขาออกไปข้างนอก หัวหน้าหน่วยกู้ภัยเดินออกมานอกกระโจมแล้วชี้หน้าจางหยงพร้อมกับพูดว่า ตลอดทั้งปีหน่วยของข้าต้องมารองรับอารมณ์คนอย่างพวกเจ้าไม่รู้เท่าไรต่อเท่าไร อยากจะรื้อหน่วยงานของพวกข้างั้นหรือช่างไม่รู้จักเจียมตัวจริงๆว่าเจ้าคิดว่าตัวเองใหญ่คับฟ้าก็ไปหาคนไปเปลี่ยนกระโจมให้ตัวเองสิแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ระวังตัวไว้ด้วยเพราะเดือนหน้าข้าก็จะปล่อยน้ำใส่กระโจมของเจ้าเพื่อทำลายรังหนูอีกครั้ง เจ้าทนไม่ได้ก็ออกไปซะ จางหยงถูกชายสองคนจับแขนไว้แน่นจึงไม่กล้าโต้เถียงอีก เมื่อเขาสะบัดตัวหลุดออกไปได้ก็กลับไปที่พัก พอเห็นสภาพห้องที่มีน้ำเจิ่งนอง ก็นึกโมโหขึ้นมาอีกแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เขาจึงเก็บข้าวของแล้วย้ายไปนอนรวมกันที่พักของพลทหาร
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ